ดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งครับผม พบกันวันที่ 26 สิงหาคม 2566 นะฮะ วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเลขวิ่งนะให้ชม วิ่ง2ตัวมาตัวฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็2ตัวมาตัวนะได้เลข4ตัวฝั่งนี้มันก็ต้องมา1ตัวฝั่งนี้ก็ต้องมา1ตัวจับใส่กันพอดีนะ เชื่อ มาลองดูว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ แต่ว่ามันก็เข้าเดินมาต่อเนื่อง 2-3 งวดนะ สายวิ่งสายหลุดจับตาดูให้ดีนะ เป็นยังไงเป็นยังไงนะ พบกันแดดตากผ้าอ้อมนะตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้มีแดดนะฝนหายไปไหนแล้ว ไม่เห็นมีฝนนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ ทำให้ชมทวนสักงวด2งวดก็แล้วกันนะ336แล้วออก041มีไหมนะ ทำให้ชมนะ เอาขยายดีไหม หัวข้อนะ สูตรจะวิ่ง2ตัวมาตัวนะ4ตัวมี2ตัวมา4ตัวมีนะ1 กันยา 2567นะ ทำให้ชมเผื่อบางทีเป็นประโยชน์นะ เอา หลัก6ตั้งนะ336นี่เอาหลัก6ตั้งแล้วก็ ตั้ง6นะก่อนนะ6 7 8นะ8 9 0 0 1 2 2 3 4นี่ได้แล้วชุดหนึ่งนะ ตัวที่วิ่งคือ9กับ1นะ ตัวข้างในนี่เป็นตัววิ่งนะ วิ่งตัวไหนวิ่ง9กับ1นะ ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วเอาฝั่งขวาคนละสีดีกว่า ฝั่งขวาเราใช้เลขแทนกันนะ3 3 6เอาแทนกันทั้ง3ตัวเดี๋ยวจะได้เข้าใจนะ8 8 1เราก็ตั้งเอาเลข1นี่มานะ 1 2 3 3 4 5 5 6 7เขียนอย่างนี้นะ7 8 9ได้จำนวนนี้นะอ่ะตัววิ่งเอาตัวไหน เอา4กับ6ข้างในนี่นะนี่วิ่ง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 4กับ6เอาคนละสีไหม คนละสีดีกว่านะถึงจะไม่นั่นกัน4กับ6นะ ตัวหนึ่งวิ่ง9กับ1ตัวหนึ่งวิ่ง4กับ6เราก็เอาตัวเลขทั้งหมดนี่มา ตั้งนะ9กับ1มาตัวนะจะต้องมาแน่ๆ4กับ6มาตัวนะ ออก041ล่าง46นะถูกหมดเลยนะครับผมนี่บนถูกนะ41 041ล่าง46ถูกไม่ถูกก็ดูเอานะ นี่อันนี้เป็นเลขวิ่งนะ ไม่เข้าจอก็มี <laughs> ได้9กับ1นะ4กับ6 9 1 4 6เขียน4ตัวมา ก็เรียกได้ว่า2ตัวต้องมานะ4ตัวต้องมีนะมาอย่างนี้นะ งวดถัดไปนะ จะมาได้ไหม041ฝั่งซ้ายนะเอา1มาเลยนะ1 2 3เขียนอย่างนี้นะ3 4 5 5 6 7 7 8 9เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่แล้วจะไม่พอนะ เดี๋ยวเยื้องๆกันก็ได้นะ วิ่ง4กับ6มาตัวนะ มุมนี้นะ4กับ6มาตัว4กับ6มาตัวนะตัววิ่ง8 6 7จะมาไหมนะ4กับ6มาตัวเขียนไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ใช้เลขแทนกันนะเอาเยื้องๆกันหน่อย0 4 1ก็เป็น5 9 6ตั้งที่เลข6นะ เอาสีฟ้าเขียนนะ6 7 8 8 9 0 0 1 2 2 3 4 ตัววิ่งนะตัวไหน ตัววิ่ง6 7 8นี่เอา6นะ ตั้งที่6เลขแทนกันนะ1กับ6 0 4 1 5 9 6เอา9กับ1นะ แต่ว่า มันมา4ตัวนะนี่7 9 1 3เวลามันมานะมันมา7ตัวอยู่วงนอกนี่นะ ตัววงในไม่มาแต่จะแสดงไว้ให้ดูนะ4 7 4 9 4 1 4 3 6 7 6 9 6 1 6 3กลับตาลปัด7อยู่วงนอกนะ4 6ตัวนี้ถ้าเราเขียนให้7 9 1 3 4 6นะ7 9 1 3 7 9มาแล้วก็1 3มา2ตัวมี4ตัวมานะเข้าที่6 7นะ ไม่เข้าวงในนะเข้าวงนอกนะแต่ก็ยังดีนะ เรามาตามงวดนี้ จะเข้าตัวไหน ไป6 นาทีแล้วนะ สีเขียวนะฝั่งซ้าย8 6 7เอาจับที่7มาเลยนะ7 8 9 9 0 1 1 2 3 3 4 5ตัววิ่ง0กับ2นะ วิ่ง0กับ2เรามาดูฝั่งขวานะ แปลงเลขแทนกันนะ0 3 6แปลงเลขแทนกันที่ตัวไหน3 1 2นี่แปลงจากตัวนี้นะเอาหลักหน่วยมาทำนะเดินหลักหน่วย2 3 4 4 5 6 6 7 8 8 9 0 ได้วิ่งตัวไหนนะ เอาตรงนี้วิ่ง 5 วงในนะ วิ่งเอา 4 เท้า 4 ตัวก็ 3 5 7 เอาวงในไว้นะ 5 7 แล้วก็ 9 เดี๋ยวจะมาจับใส่ทางนี้นะฮะ เวลาเราจับนะ 0 กับ 2 3 กับ 5 7 กับ 9 ได้เท่านี้นะ เราจะจับใส่กันนะ 10 นาทีแล้ว 2 3 2 5 2 7 2 9 0 7 0 9 0 3 0 5 จับหมดเลยนะ ไม่ให้มีช่องว่าง ทั้งหมดทั้งมวลมีตัวเลขที่น่าสนใจนะ น่าจะมาได้นะ บน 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 25 27 05 07 3 ตัวระวัง 925 นะ 725 527 แล้วก็ 705 ตัวเด่นของมันนะ 925 725 มาแรงนะครับผม จะไป 10 นาทีแล้วนะฮะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะครับผม งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 23 25 27 29 07 09 03 05 ตัวแรง 25 27 07 05 นะฮะ หมดเวลาพอดีนะครับผม อำลาพาจาก ยังไงเราก็ได้เลขวิ่งนะ 2 ตัวมี 4 ตัวมา ไปแล้ว ไปแล้ว อำลาพาจากครับผม